ประกอบเสร็จแล้วเหลือล็อกน็อตนะครับเดี๋ยวผมทดสอบก่อนเจ้าตัว ตัวนี้มา เช็คกิมบอลเนาะ ของตัว ไฟทู นะครับ เปิดรีโมท โอเค ชึบ ทำงานแล้วนะครับเริ่มสายแล้ว ไอ้ลูกนี้ ชึบชึบ ลูกนี้ที่มันดังกึดๆเดี๋ยวต่อได้ไล่ที ตอนนี้ดีละกลับมาละ มีลูกกลางนะครับที่แบบ อย่างอย่าง ปื๊ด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 กลมเลยโอเค โอเคต้องเปิดเคลียร์ลูกกลางอีกนิดนึงนะครับ เอียง โอเคเดี๋ยวขอเคลียร์ลูกกลางกัน ลูกกลางแบบ ยังมีอาการอยู่ เดี๋ยวเคลียร์นิดนึงโอเคครับเดี๋ยวมาว่ากัน